ทีนี้ก็มาถึงคำว่าชาติชาติความเกิดเนี่ย ถ้าเป็นภาษาคนมันเกิดจากท้องแม่ก็สักว่าเกิดมาจากท้องแม่ มันก็เรียกว่าเกิดแล้ว แต่ถ้าเกิดในภาษาธรรมนั่นมันต้องมีการเกิดแห่งตัวกูความยึดมั่นถือมั่นรู้สึกว่าตัวคือกูเกิด มันจึงจะเป็นการเกิด แม้จะคลอดมาแล้วจากท้องแม่แต่ถ้าไม่มีความคิดนึกประเภทตัวกูเกิดยังไม่เรียกว่าเกิด คือมันยังไม่มีเรื่องราวอะไรที่มีความหมายอะไร เมื่อใดมีความคิดประเภทตัวกูของกูก็ได้เกิดขึ้นมา มันนั่นเรียกว่าเกิด ทีนี้ในอีกความหมายหนึ่งซึ่งแปลก นั่นก็ว่า เมื่อมันทำหน้าที่ จึงจะเรียกว่าเกิดนี่เป็นภาษาลึกซึ้งของธรรมะ เมื่อตาทำหน้าที่เรียกว่าตาเกิดเมื่อหูทำหน้าที่ได้ยินได้ฟังเรียกว่าหูเกิดเมื่อจมูกได้กลิ่น เรียกว่าจมูกเกิด ลิ้นได้รสเรียกว่าลิ้นเกิดกายสัมผัสผิวหนังเรียกว่ากายเกิด ถ้ามันยังไม่ได้ทำหน้าที่สัมผัสใดๆมันเท่ากับไม่มีหรือไม่เกิด อย่างนี้เห็นได้ว่ามันผิดกับภาษาคน ถ้าภาษาคนก็ว่าเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอดเวลาเกิดมาจากท้องแม่มีมาแล้วก็เกิดแล้ว แต่ภาษาธรรมไม่ใช่อย่างนั้นมันเท่ากับยังไม่มีมีค่าไม่มีความหมายอะไรยังตายด้านอยู่ แต่เมื่อใดตาทำหน้าที่ทางตา จึงจะเรียกว่าตาเกิดดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอะไรอะไรก็ตามอ่ะที่มันยังไม่ได้ทำหน้าที่ไม่ได้ปรุงขึ้นเป็น หน้าที่มันก็ไม่ยังไม่เรียกว่าเกิด แต่ดินน้ำลมไฟเนี่ย ก็ยังพูดได้มันเกิดมันเกิดถ้าธาตุดินทำหน้าที่ก็เรียกธาตุดินเกิดธาตุ น้ำทำหน้าที่ก็เรียกธาตุน้ำเกิดธาตุลมธาตุไฟทำหน้าที่ก็เรียกว่ามันเกิด นี่มันต่างกันอย่างนี้ ภาษาคนเกิดจากท้องแม่ครั้งเดียวแต่นั้นแล้วก็อยู่จนเข้าโลง แต่ถ้าภาษาธรรมเกิดตัวกูเกิดตัวกูวันหนึ่งหลายหลายครั้ง หลายหลายสิบครั้งก็ได้ กว่าจะตายไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนครั้ง แล้วมันเกิดในความหมายที่มันทำหน้าที่เมื่อใดทำหน้าที่เมื่อนั้นเรียกว่ามันเกิด ไอ้ตาของเรานี่พอทำหน้าที่ทีก็ตาเกิดต้นตาก็เกิดหลายหลายครั้งวันหนึ่งไม่รู้กี่สิบครั้งร้อยครั้ง พันครั้งเนี่ยคำว่าเกิดเกิดในภาษาคนกับภาษาธรรมมันต่างกันอย่างนี้